สำหรับใครที่ติดตาม Instagram ของพิมพ์นะคะ จะรู้ว่าตัวนี้คือลูกรักมากๆ น่าจะต้องเคยใช้บ้างแหละ พิมพ์ไม่เคยรู้จักคำว่าตื่นนอนมาแล้วหน้าอิ่มฟูจนกระทั่งมาได้ใช้ตัวเนี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้พิมพ์มากับคลิป of the year เป็นคลิปที่หลายๆคนน่าจะตั้งตารอนะคะ นั่นก็คือ favorite of the year นั่นเองนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาในเรื่องราวของสกินแคร์แล้วก็คลิป favorite of the year แบบนี้นะคะ ถ้าตัวไหนไม่ได้ใช้จะไม่มีในคลิปแน่นอน ไม่สามารถที่สปอนเซอร์จะมาลงแล้วก็ขอให้พิมพ์ใช้ได้ ถ้าพิมพ์ยังไม่เคยใช้นะ วันนี้นะคะพยายามจะมาให้ครบทุกหมวดหมู่เนาะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือว่าผิวตัว จะพยายามให้คลิปไม่ยาวมากแล้วกัน ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างก็ไปดูกันเลยจ้า พิมก็จะมาเริ่มจากอะไรที่เป็นเนื้อน้ำๆก่อนนะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Eucerin Spotless Brightening Boosting Essence ใครอยากดูรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวพิมพ์ทำมาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาอวยยศก่อนนะ คือตัวนี้ที่พิมพ์ชอบเพราะอะไรรู้ไหม ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยพิมพ์รู้สึกว่าหน้าพิมพ์อะค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ชุ่มชื้น เพราะว่าพิมพ์ดูแล skin barrier ไม่ดี อันเนี้ยไม่ได้แบบเต้าข่าวขึ้นมาเองนะ แต่ว่าเคยไปทำหน้านะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่า เออ เราเป็นคนที่หน้าโอเคแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผิวเราอ่อนแอ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องบำรุง skin barrier นะ แล้วคลิปนี้เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าสกินแคร์ส่วนใหญ่ของพิมพ์อะพิมพ์จะเน้นไปที่บำรุง skin barrier นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของลดเลือนจุดด่างดำได้ เขาใส่พวกไฮยาลูรอนแล้วก็กลีเซอรีนมานะคะ ซึ่งสองตัวนี้เขาก็จะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเติมลงไปได้ลึกถึงชั้นผิวเลย เพราะฉะนั้นนะ เวลาที่เราใช้ตัวนี้ไปเนี่ยหน้าเราก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็บวกกับว่าเขามีวิตามินซีมาด้วย ซึ่งก็จะทำให้หน้าของเรากระจ่างใสขึ้นได้นะ เนื้อเขาก็ค่อนข้างที่จะซึมเร็วซึมไวนะตัวนี้ แต่ว่าต้องบอกนะคะว่าตัวนี้แอบใส่น้ำหอมมานิดนึงนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แพ้ง่ายก็ต้องลองก่อนนะคะสำหรับพิมพ์เนี่ยพิมพ์ลองให้แล้ว แล้วพิมพ์เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แต่ว่าพิมพ์ใช้แล้วพิมพ์ก็ไม่แพ้นะคะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาถ้าจะไม่ผิดน่าจะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมีโปรลดที่วสันต์อยู่นะคะ เหลือเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะจ๊ะ ก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะคะ ตัวนี้พิมพ์ชอบมากๆเลย โอเค ต่อไปนะคะ ก็มาในตัวที่ราคาเบาๆ ราคาน่ารักนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Merci Vitamin C Extra Bright Serum ตัวนี้เนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ แต่ก็ต้อง เอฟ วาย ไอ ก่อนว่าทุกคนผิวไม่เหมือนกัน ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ต้องลองใช้ก่อนนะว่าตัวเองแพ้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือว่าเขามีแบบซองนะที่ขายในเซเว่น ใครที่แบบเฮ้ยอยากใช้ตามพิมพ์ก็สามารถไปซื้อแบบซองในเซเว่นมาทดลองใช้ก่อนได้นะคะ ว่าตัวเองแพ้หรือไม่แพ้นะคะ แต่สำหรับพิมพ์พิมพ์ไม่แพ้นะคะ คือในตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมที่แบบว่า เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็สิ่งที่เขาชูโรงก็คือตัววิตามินซีเนาะ เพราะว่าตัววิตามินซีเขาใส่มาถึง สาม อนุพันธ์เลยนะคะ คือวิตามินซีอ่ะเวลาที่พิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้หน้าพิมพ์หมองหน้าพิมพ์คล้ำพิมพ์ก็จะเลือกหยิบสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีมาใช้เลยนะ เพราะว่าเขาช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นได้ลดความหมองคล้ำแล้วก็สำหรับใครนะคะที่หน้ามีฝ้าหน้ามีกระอะไรอย่างเงี้ยพอวิตามินซีที่เขาช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสเนี่ยเขาก็จะช่วยลดเลือนพวกฝ้าพวกกระนะคะ มันก็จะทำให้สีผิวของเราสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น มันก็เลยส่งผลให้ว่าหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วด้วยความที่เนื้อเขาเป็นเนื้อแบบเซรั่มนะคะ มันก็จะมีความไม่ได้หนักหน้านะ พอลงไปก็จะมีความซึมซาบไว สามารถที่จะลงก่อนแต่งหน้า หลังจากนั้นก็แต่งหน้าได้เลยนะ ไม่มีการหนักหน้า แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นก่อนที่จะแต่งหน้าด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะที่ตอนนี้กำลังมีความแบบเออหน้าหมองคล้ำอยู่ก็ไปหาซื้อได้นะคะ Merci ตอนนี้มีลดราคาจาก ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ ลองไปซื้อกันดูนะ แล้วก็มาแบบถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าวิตามินซีต้องอยู่ในขวดสีชาแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาที่โดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเสื่อมได้แพ็กเกจจง packaging ก็คือต้องยืนหนึ่งนะ ต่อไปนะคะเราก็ยังอยู่กับอะไรที่ราคาน่ารักอยู่นะ นี่เลย แผ่นลอกสิวเซียนจากแบรนด์ The Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นะคะ แผ่นลอกสิวเซียนตัวดังเข้าเซเว่นทีไรก็คือจะต้องเห็น ใครที่แบบว่าเออมีสิวเซียนเยอะๆ พิมพ์ว่าตัวเนี้ยน่าจะต้องเคยใช้บ้างแหละ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ charcoal charcoal เนี่ยเขาก็จะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินที่อยู่ในรูขุมขนของเรานะ พอหลังจากที่เราลอกไปแล้วความมันอะไรต่างๆ ที่มันจะก่อให้เกิดการอุดตันแล้วก็กลายเป็นสิวเซียนเนี่ยเขาก็จะช่วยลดตรงนั้น หลายๆคนอ่ะแบบอาจจะเฮ้ยใช้แผ่นลอกสิวเซียนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองใช้แล้วสิวเซียนไม่ออก ระวังว่าเราใช้แบบไม่ถูกต้องนะคะ คือตัวเนี้ยที่พิมพ์ใช้แล้วพิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ยเขาหลุดออกเป็นตอจริงๆอ่ะก่อนใช้อ่ะเราต้องลูบให้จมูกของเราเปียกนะ บางคนแบบลูบให้มันพอหมาดๆหรือเปล่า อันนี้ก็คือขอให้แบบเปียกเลยนะแล้วก็ค่อยวางแผ่นลอกสิวเซียนลงไปนะคะแล้วก็รีดรีดรีดเขาให้แนบกับจมูกมากที่สุดนะแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ สักสิบหรือว่า สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นก็คือลอกออกนะ ค่อยๆ ลอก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 บิดออกนะคะ นั่นแหละก็จะทำให้แผ่นลอกสิวเซียนของเรานะคะ ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ถือไว้แบบนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่าคือตัวไหน Innissfree Black Tea Youth Enhancing Ampoule สำหรับใครที่ติดตาม Instagram ของพิมพ์นะคะ จะรู้ว่าตัวนี้คือลูกรักมากๆ เป็นสกินแคร์ที่ใช้ซ้ำเยอะที่สุดคือปกติของผิวหน้าเรานะคะ หรือว่าผิวหน้าพิมพ์เนี่ยแหละ เวลาที่ใช้สกินแคร์อะไรซ้ำๆไปบ่อยๆอ่ะ โดยที่ไม่มีการเว้นช่วงอ่ะ หน้าของพิมพ์จะรู้สึกว่ามันชิน ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเท่าเดิม คือมันจะทรงๆ แต่มันจะไม่ได้แย่ลง แต่มันจะไม่ได้ดีขึ้นนะ แต่สำหรับตัวนี้พิมพ์ใช้มาสี่อันแล้วอ่ะ เพิ่งเริ่มรู้สึกว่าเออหน้าของเราอ่ะมันไม่ได้ตอบสนองกับตัวนี้ดีเท่าที่ควรแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ สี่ อันที่ผ่านมาก็คือดีมากจริงๆ ตอนนั้นอ่านพวก information นะคะ เราก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหลังบ้านเขาแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คือผลลัพธ์ที่ได้ของพิมพ์ที่พิมพ์ใช้มา คือมันจะมีความอิ่มฟู หน้าอิ่มฟูเลย แล้วก็จะมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น คือ ก่อนหน้านี้พิมไม่เคยรู้จักคำว่าตื่นนอนมาแล้วหน้าอิ่มฟูจนกระทั่งมาได้ใช้ตัวนี้พิมเลยอวยตัวนี้หนักมากนะคะแล้วก็ซื้อซ้ำบ่อยมากแล้วก็เป็นสกินแคร์ที่ค่อนข้างที่จะถูกกับหน้าพิมเลยแล้วก็ส่วนผสมที่พิมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ hyaluronic แล้วก็กลีเซอรีนนะคะซึ่งพิมบอกไปในอันต้นๆแล้วเนาะว่าสองอันนี้เขาจะช่วยเติมน้ำให้ผิวแล้วก็เติมลึกลงไปถึงชั้นผิวนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความชุ่มชื้นพอผิวของเราชุ่มชื้นเนี่ยหน้าของเราก็จะดูอิ่มฟูขึ้นมาเลยเป็นเหมือนสกินแคร์กันตายของพิมเลยที่จะต้องมีติดตัวเครื่องแป้งไว้นะคะอืมตัวนี้ชอบมากจริงปีนี้ก็ยังได้ใช้อยู่แล้วก็ตัวนี้นะคะผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้อันนี้พิมก็ใช้แล้วไม่แพ้นะจ๊ะ มาถึงที่ตัวต่อไปค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลย Cerave Facial Lotion นะพิมพ์ซื้อมาขนาด ห้าสิบสองมิลลิลิตร นะคะในวัตสันนะอันนี้ในวัตสันน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเลยเนาะว่าสกินแคร์ทุกตัวที่พิมพ์ใช้มาในปีนี้ก็คือจะเป็นตัวอะไรที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นเนาะเพราะว่าพิมพ์บอกแล้วว่าพิมพ์ต้องการบำรุง skin barrier ของพิมพ์ให้แข็งแรงมากที่สุดซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนด้วยแล้วก็ ceramide ด้วยนะคะนั่นก็คือจะทำให้ชุ่มชื้นคูณสองไปเลยนะพิมพ์ก็ใช้เป็นสูตรผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง CeraVe เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าเขาควบคุมโดยแพทย์ผิวหนังเลยนะหลังจากใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยแพ้เลยอืมอันนี้ดีมากจริงๆตัวต่อไปนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิวปีนี้พิมพ์ไม่ค่อยเป็นสิวทุกคนก็คือจะเป็นสิวนิดๆหน่อยๆที่พิมพ์ได้ใช้ปีนี้ที่เป็นเกี่ยวกับสิวโดยตรงเลยก็คือ Best Korea Anti acne Ampoule Serum ตัวนี้เนี่ยเด่นในเรื่องของส่วนผสมที่ชื่อว่าซุกซุกเนี่ยเป็นพืชของเกาหลีนะคะซึ่งในเกาหลีเนี่ยเขานิยมเอามาทำสกินแคร์แต่ว่าในไทยเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักพืชชนิดนี้สักเท่าไหร่ซุกเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติที่อ่อนโยนลดการระคายเคืองแล้วก็ช่วยสมานแผลแล้วในนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆมาอีกเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น niacinamide กรดซาลิไซลิกนะคะที่จะช่วยในเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบหรือว่าหลุมสิวตื้นๆอันนี้เขาก็ใช้ได้ด้วยนะที่พิมชอบคืออะไรรู้ไหมเขาช่วยลดสิวได้จริงคือเวลาที่คนเป็นสิวเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิวโดยตรงอะเวลาเราใช้ไปตอนที่เรามีสิวอักเสบถ้าเราโดนตรงสิวอักเสบโดยตรงอะมันจะมีความยิบยิบมันจะมีความคันๆใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาค่อนข้างอ่อนโยนเลยทุกคนมันไม่มีความระคายเคืองบนสิวที่มันอักเสบเลยก็ทาไปทั้งหน้าเลยนะคะสิวผดมันลดลงแบบเห็นได้ชัดมากจริงๆทุกคนมันเลยเป็น favoriteoftheyear ของพิมพ์ในปีนี้เกี่ยวกับหมวดสิวอันนี้ก็ราคาน่ารักนะทุกคนราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าร้านโลจูคิสในออนไลน์นะคะอ่ะโอเคในเรื่องของสกินแคร์ผิวหน้านะคะก็จบไปเราก็จะมาในส่วนของการบำรุงในด้านอื่นๆเรามาเริ่มกันที่ปากก่อนเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็น lip set ของ Archita นะคะในลายของ Powerpuff Girl นะเซตบำรุงปากเขาก็จะมีมาด้วยกันสามอันนะคะ lip mask lip balm แล้วก็ lip scrub นั่นเองนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือหายไปไหนไม่รู้ปีนี้พิมพ์ได้ไปอีเวนต์ของพี่อาชิมาใช่ไหมคะแล้วพิมพ์ก็ได้รับของมารู้สึกว่าใช้ของเขาทุกอันอะแล้วดีทุกอันเลยคืองงมากเลยคอลเลคชันนี้เขาทำออกมาดี มากๆเลยนะคะ วันนี้พิมลงลิปบาล์มของเขาเป็นแบบความ gloss เบาๆที่บริเวณงอยปากนะ มันก็จะมีความเบาสบายปากมากกว่าลิปกลอสที่เป็น gloss จริงๆนะคะ แล้วก็ให้ความมันวาวทำให้ปากของเราดูสุขภาพดีนะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อ favorite ของพิมพ์เลยที่อยู่ในหมวดการบำรุงปากนะคะนี่ของแบรนด์ Archita ชอบมากๆ ตอนแรกอะกะว่าเออจะไม่มีสิ่งนี้ในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเออคิดไปคิดมามันก็น่าจะอยู่ในหมวดการแบบบำรุงผิวหน้าเพื่อให้หน้าเราดีขึ้น พิมก็เลยเอามาใส่ในคลิปนี้ละกันนะ นั่นก็คืออันนี้เลย SHU UEMURA Cleansing Oil นะคะ ซึ่งเป็น Cleansing Oil ที่ล้างเครื่องสำอาง Makeup Waterproof ก็สามารถล้างได้ คือปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยพิมรู้สึกว่าการที่พิมใช้ cleansing ที่ต้องใช้กับสำลีอะเวลาที่เราเอาสำลีลงบนหน้าเราบ่อยๆอะมันจะทำให้ผิวหน้าของพิมบาง แล้วก็ทำให้รูขุมขนกว้างรู้สึกด้วยตัวเองนะคะ ปีนี้พิมก็เลยใช้พวก cleansing oil ที่เป็นแบบนี้บ่อยมากๆเลย สามารถที่จะปั๊มเขาลงมือได้เลย แล้วก็ถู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 กับผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ ก็คือใช้มือของเราเนี่ยแหละ คือมือของเรามันก็จะมีความนุ่มๆเนาะ มันก็จะไม่ได้ทำความระคายเคืองความรุนแรงอะไรขนาดนั้นกับผิวหน้าเรา คือตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมด้วยนะคะ ก็คือใช้เวลาที่เอ่อมือของเราแห้งๆนะคะ แล้วก็ลงบนหน้าเลย หน้าแห้งๆที่มีเครื่องสำอางเนี่ยแหละทาลงไปนะคะ แล้วก็วนๆๆล้างเครื่องสำอางออกให้หมดนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามือรองน้ำนิดหน่อย แล้วก็มาถูบริเวณหน้าของเราอีกทีนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมจากตอนแรกที่เขาเป็น oil เนาะ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกได้เลยค่ะ รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ตัวที่เป็น cleansing oil แบบนี้แล้วก็ไม่ใช้สำลีเนี่ยพิมว่าหน้าของพิมอะมันดีขึ้นนะด้วยความที่ผิวหน้าของเราไม่ได้โดนทำร้ายจากการที่เราใช้สำลีเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเออหลังจากที่ใช้พวก cleansing oil แบบนี้หน้าพิมพ์ดีมากขึ้นนะคะอืมตัวนี้ก็คือขวดใหญ่มากเลยนะคะ สามารถใช้ได้นานมากเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เราไปหน้าอะไรใด ๆ มาเยอะแล้วเนาะ หลังจากนั้นพิมขอมาที่สกินแคร์บำรุงตัวบ้างนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ oil บำรุงผิวจากแบรนด์ Solure นั่นเองนะคะ พิมชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากๆ กลิ่นเขามีความผ่อนคลาย ความที่เป็นแบรนด์บำรุงผิวอะกลิ่นแบบนี้เป็นกลิ่นที่เวลาเราใช้แล้วเราจะรู้สึก relax ซึ่งกลิ่นโปรดของพิมนะก็จะเป็นกลิ่น First Date เขาก็จะใส่พวกส่วนประกอบมาเยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำหรับการบำรุงผิวเนาะ ทั้งน้ำมันโจโจบานะคะ น้ำมัน rapeseed น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอกนะ คือข้างหลังเขาเขียนไว้เลย คือพอความเป็น body oil เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราที่แห้งๆ แตกๆ เนี่ยสามารถกลับมาชุ่มชื้นได้นะคะ แล้วด้วยพวกวิตามินหลาย ๆ อย่างที่เขาใส่มาใน body oil ขวดนี้เนี่ยก็คือแน่นมากจริง ๆ สามารถทำให้ผิวของเรานะคะ มีความวาวคืนความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากจริง ๆ นะ โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นคลิป สกินแคร์ favorite of the year ปี สองพันยี่สิบสอง ของพิมพ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ หวังว่าในปีหน้าเราจะเจอกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ